บรรดาพี่น้องชาวไทยมุสลิมจำนวนกว่า สามพัน คนครับ เดินทางมาพร้อมบุตรหลานเพื่อมาร่วมพิธีละหมาด เนื่องในวันอีดิลฟิตริ หรือวันฮารีรายอ ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นวันเฉลิมฉลองของพี่น้องชาวมุสลิมทั่วโลก ตรงกับวันที่หนึ่งของเดือนซาวาล วันอีดิลฟิตริ ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นวันออกบวชหลังจากสิ้นสุดช่วงฤดูเดือนรอมฎอนครับ ซึ่งทางคณะกรรมการมัสยิดท่าอิฐ นายปรีดาเชื้อผู้ดี ที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี และนายกอบต.ท่าอิฐ นายยุทธศักดิ์อ่อนน้อม อิหม่ามมัสยิดท่าอิฐ และชุมชนมุสลิมในตำบลท่าอิฐจัดขึ้น ที่มัสยิดท่าอิฐ หมู่ที่สิบ ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี สำหรับวันฮารีรายอเป็นวันรื่นเริงประจำปี ชาวมุสลิมจะไปเยี่ยมเยียนพ่อแม่ญาติพี่น้องและเพื่อนบ้าน เพื่อให้อภัยต่อกันในสิ่งที่ผ่านมา เป็นวันที่ทุกคนนั้นมีความสุขมากครับ มุสลิมจะมีการประกอบพิธีกรรมไทยพร้อมเพรียงกันทั่วโลก ในวันอีดิลฟิตริ มุสลิมทุกคนจะต้องจ่ายซักกาตฟิตเราะห์ บริจาคทานแก่คนยากจนอนาถา และในวันฮารีรายอนั้นพี่น้องชาวไทยมุสลิมจะเดินทางกลับภูมิลำเนาของตนมาร่วมประกอบพิธีกรรมทางศาสนาโดยพร้อมเพรียงกัน ได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนญาติพี่น้อง เพื่อจะได้ขออภัยต่อกันครับ โดยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ทางจุฬาราชมนตรีจึงได้กำหนดแนวทางเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการทางกระทรวงสาธารณสุข เรื่องการละหมาดอีดิลฟิตริอย่างเคร่งครัดต่อไปครับ